คุณรู้จักโดราเอมอนหรือเปล่า ถ้าพูดถึงโดราเอมอน คุณนึกถึงอะไร ของวิเศษงั้นหรอ หรือโดมิตะที่โง่เขลาและอ่อนแออยู่ตลอดเวลา โดราเอมอนช่วยฉันด้วย เราจะได้ยินเสียงนี้ทุกครั้ง เมื่อโดมิตะโดนใจแอนหรือซูเนโอะรังแก โดราเอมอนที่พร้อมจะช่วยเหลือโดมิตะด้วยของวิเศษอยู่เสมอ ดูเหมือนมันจะเป็นการ์ตูนที่ดีและอบอุ่น ที่มีเจ้าหุ่นยนต์แมวตัวสีฟ้าแสนน่ารัก ที่พร้อมจะช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง จนมันกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน แต่ถ้าเราจะบอกว่าโดราเอมอนของทุกคน ไม่ได้น่ารักอย่างที่คิดล่ะ เมื่อหลายปีก่อนได้มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตล็อกอินเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ในเว็บสยองขวัญเว็บหนึ่งจนมีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมาก จนมันกลายเป็นปริศนาว่าความจริงแล้วโดราเอมอนตอนสยองนั้นมันมีจริงหรือไม่ คุณอยากฟังมันไหมตอนสยองที่ว่าของโดราเอมอน ถ้าอยากฟังโปรดกดไลค์และกด Subscribe ให้เราก่อน เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังตอนที่ว่ากัน แต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และดูให้จบ เพราะตอนท้ายเรามีคำตอบอยู่ เรื่องมันมีอยู่ว่า
คุณรู้จักการแสดงของเด็กน้อยโง่ๆที่ใครๆก็พูดถึงในญี่ปุ่นที่เรียกว่าโดราเอมอนหรือเปล่า ฉันเป็นแฟนตัวยงมาตั้งแต่ภาคอังกฤษ ฉันชอบดูรายการนี้ ฉันอยู่กับเดอริกลูกพี่ลูกน้องของฉัน ซึ่งย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ฉันรู้สึกว่าเขาต้องการการเยี่ยมเยียนจากใครสักคนที่บ้าน ฉันอ่านและเข้าใจภาษาญี่ปุ่นได้ ดังนั้นการดูอนิเมะจึงไม่ใช่เรื่องยาก ฉันจำได้ว่าถามเดอริกว่าฉันสามารถยืมแล็ปท็อปของเขาได้ไหม และเขาก็ตอบว่าได้ ฉันเอาแล็ปท็อปของเขาและเปิดไปที่เว็บไซต์โดราเอมอน ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะโพสต์ตอนใหม่ในอีกไม่กี่นาทีนี้ ฉันอดทนรอสักครู่ ก่อนถึงเวลาดังกล่าว ฉันก็คลิกที่ลิงก์ น่าแปลกที่มันโผล่ขึ้นมาก่อนเวลา ฉันรีบคลิกปุ่มเล่นอย่างกระตือรือร้น ตามปกติโดราเอมอนล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเพื่อแสดงชื่อตอน แต่คราวนี้เขาหยิบมีดขนาดใหญ่ที่มีสัญลักษณ์สีแดงเขียนอยู่ซึ่งแปลว่า The End ฉันคิดว่ามันค่อนข้างแปลก แต่ฉันก็สลัดมันออก ในตอนที่เล่นต่อไปมันมืดมาก และฉันจำได้ว่าโดราเอมอนตะโกนใส่โนบิตะเพื่อทำการบ้าน แต่โนบิตะเขาปฏิเสธและออกไปเหมือนตอนปกติ จากนั้นมันก็เล่นฉากทั้งหมดอีกครั้งวนไปวนมา ฉันเริ่มสับสนหลังจากการเล่นครั้งที่สองของฉาก มันตัดไปที่ฉากที่มีทะเลสาบ โดราเอมอนจ้องมองเข้าไป และฉันจำได้ว่าเขาพูดว่า ต้องเสร็จแล้ว มันแสดงให้เห็นว่าโดราเอมอนล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าของเขา จากนั้นตัดไปที่ฉากอื่น คราวนี้ฉันคิดว่าคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว แต่ฉันคิดผิด มันเริ่มจากการที่โนบิตะงีบหลับเหมือนเคย แล้วฉันก็เห็นโดราเอมอนเดินเข้ามาแล้วพูดอะไรบางอย่างด้วยน้ำเสียงของเขา โนบิตะตอบกับเสียงโดราเอมอน สิ่งต่อไปที่ฉันจำได้คือ โดราเอมอนดึงมีดเล่มเดียวกันเหมือนตอนที่เปิดชื่อเรื่องออกมา และแทงเข้าที่แขนของโนบิตะ เขาทำแบบนั้นอยู่ซ้ำๆ ตัดไปอีกฉากหนึ่งที่คุณจะเห็นโดราเอมอนยืนอยู่ข้างนอกบ้าน ทั้งๆที่ฝนตก แต่มันไม่ใช่แค่ฝนธรรมดา มันเป็นฝนสีแดง สิ่งต่อไปที่ฉันจำได้คือ ฉากนี้เปลี่ยนสีทั้งหมด โดราเอมอนทำลายกำแพงและพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงใสๆว่า มันจบลงแล้ว มันตัดไปอีกฉากหนึ่ง สิ่งต่อไปที่ฉันเห็นคือความชอกช้ำอย่างสิ้นเชิง โดราเอมอนเปิดประตูเพื่อเผยให้เห็นภาพกราฟิกที่สยดสยองของโนบิตะ และทุกคนที่ถูกแทงและเลือดไหล โดยที่อวัยวะภายในของเขาฉีกออก ฉันสะดุ้ง เกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนี้ ฉันงงมาก การแสดงที่ฉันชอบดูตอนนี้มันอยู่ที่ไหน จากนั้นมันก็วุ่นวายมากขึ้น ฉันเห็นโดเรมอนคว้าประตูที่ไหนก็ได้ของเขา แต่มันก็ยังคงวนลูปอยู่ซ้ำๆ เขาเอามันออกมาวางลง จากนั้นเขาก็เริ่มกอดศพของโนบิตะ พร้อมขอโทษโนบิตะอย่างน่าหดหู่ จากนั้นก็ตัดไปที่ฉากสุดท้าย ซึ่งเป็นภาพนิ่งของโดราเอมอนอีกครั้ง ดวงตาที่กลับหัวและใบหน้าเปื้อนเลือด น่าแปลกที่ในช่วงนี้มันเริ่มบิดเหนือกว่าปกติ ฉันประหลาดใจและ refresh ลิงก์ ฉันกลัวมาก เพราะตอนนั้นมันได้หายไป มันถูกแทนที่ด้วยสิ่งอื่น ฉันหา Google แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย ฉันสงสัยว่าพวกเขาอัปโหลดไฟล์ผิด และฉันคลิกเร็วเกินไป ฉันจึงเห็นมัน ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันเป็นคนเดียวที่เห็นมัน ถ้าคุณเคยเห็นโปรดบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันยังคงกลัวจนถึงทุกวันนี้
และนี่คือเรื่องราวจากประสบการณ์ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่ง คุณคิดอย่างไรกันบ้าง อย่าเพิ่งหดหู่ไป เพราะทางเราได้สืบและค้นหาเรื่องราวเหล่านี้ ว่ามันมีจริงอยู่หรือไม่ แต่เราพบเรื่องราวเหล่านี้เกือบทุกเว็บไซต์สยองออนไลน์ของต่างประเทศ แต่เราไม่เห็นแหล่งที่มาแรกของเรื่องนี้ ยิ่งเราค้นเท่าไหร่มันก็ยังไม่เจอ จนเราไปรู้มาว่าจริงๆแล้ว เรื่องนี้มันเป็น creepypasta ที่ถูกแต่งขึ้นจากแฟนของการ์ตูนโดราเอมอนเอง แต่เราไม่รู้ว่าที่เขาแต่งเรื่องนี้ขึ้นมา เขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไป หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากท่านชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ